ก็ได้ ท่าที่ 5 การนับนิ้ว เพื่อกระตุ้นการทำงานของสมองทั้งซีกซ้ายและขวา เช่นเดียวกัน วิธีการคือ ผู้เล่นยืนหรือนั่งลงบนเก้าอี้ แล้วยกมือทั้งสองข้างขึ้นในระดับไหล่ โดยกำมือออกด้านหน้า โดยเริ่มนับนิ้วไล่เรียงจาก 1 ถึง 10 มือขวาเป็นผู้นำ โดยให้มือซ้ายเป็นผู้ตาม ถ้าช่วงที่ฝึกใหม่ หากยังนับและทำนิ้วไม่คล่องแคล่ว ให้นับและทำนิ้วช้าๆ แต่ให้ทำต่อเนื่องกัน ซึ่งถ้าทำอย่างสม่ำเสมอ นอกจากจะกระตุ้นการทำงานของสมอง ทั้งซีกซ้ายและขวาแล้ว ยังเป็นการบริหารข้อต่อของนิ้วมือ ป้องกันข้อนิ้วติดด้วยค่ะ การเล่นนับนิ้วเป็นกลุ่ม เพื่อการสร้างปฏิสัมพันธ์และความสนุกสนาน ผู้เล่นยืนหรือนั่งลงบนเก้าอี้ เป็นวงกลม มีผู้นำเล่นหนึ่งท่าน ให้ทุกคนทำตามผู้นำ โดยต้องทำให้ตรงและทันกับผู้นำ เริ่มจากการนับเลขและทำนิ้วช้าๆในช่วงแรก จากนั้นเร่งจังหวะนับเลขเร็วขึ้น และนับนิ้วพร้อมกันด้วย จะทำให้สนุกสนานยิ่งขึ้น ท่าที่ 6 หอยทาก ช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองและกล้ามเนื้อมัดเล็กให้สัมพันธ์กัน วิธีการคือ ผู้เล่นยืนหรือนั่งลงบนเก้าอี้ ให้มือข้างหนึ่ง ชูนิ้วชี้กับนิ้วกลาง2 นิ้ว แล้วคว่ำฝ่ามือลงในระดับเอว มืออีกข้างหนึ่งกำมือ คว่ำฝ่ามือนำมาวางไว้บนหลังมือข้างที่ชู2 นิ้ว ลักษณะคล้ายหอยทาก ทำสลับกัน โดยสลับให้มืออีกข้างเปลี่ยนเป็นชู2 นิ้ว และนำอีกข้างที่กำมือคว่ำวางข้างบนหลังมือ มือข้างที่ชู2 นิ้ว ควรให้มือทั้งสองข้างทำสลับท่ากัน และควรทำซ้ำ 4-12 ครั้ง เรามาเพิ่มความสนุกสนานด้วยการเล่นเป็นกลุ่มกันนะคะ ผู้เล่นยืนหรือนั่งลงบนเก้าอี้ เป็นวงกลม หันหน้าเข้าหาวงกลม โดยให้ยื่นมือออกมาข้างลำตัวระดับเอว โดยมือซ้าย ผู้เล่นชูนิ้วชี้กับนิ้วกลาง2 นิ้ว จากนั้นให้เพื่อนที่ยืนอยู่ข้างซ้ายผู้เล่น กำมือ คว่ำฝ่ามือข้างขวา วางทับบนมือข้างซ้ายของผู้เล่น ให้มือสองข้าง แสดงท่าไม่เหมือนกัน มือข้างซ้ายเล่นกับเพื่อนข้างซ้าย มือข้างขวาเล่นกับเพื่อนข้างขวา ให้มือทั้งสองข้างทำสลับท่ากัน แล้วนำไปวางกับมือเพื่อน เพื่อให้ดูคล้ายหอยทาก ให้เปลี่ยนท่าเร็วขึ้นตามที่ผู้นำสั่ง จะเพิ่มความสนุกสนานยิ่งขึ้น ท่าที่ 7 แบ หงิก กำ จีบ เป็นท่าสุดท้ายของกิจกรรมนันทนาการที่ไม่ใช้อุปกรณ์ เพื่อกระตุ้นการทำงานของสมอง รวมทั้งยังบริหารกล้ามเนื้อมัดเล็ก วิธีการคือ ผู้เล่นยืนหรือนั่งลงบนเก้าอี้ ยกแขนทั้งสองข้างให้เหยียดตรงไปข้างหน้า และขนานกับพื้นในระดับอก โดยให้ฝ่ามือหันออกไปด้านหน้า แล้วกางนิ้วออกให้มากที่สุด จากนั้นงอนิ้วเข้าหาฝ่ามือ ให้ปลายนิ้วจิกที่โคนนิ้ว แล้วกำมือให้แน่นที่สุด จากนั้นทำท่าจีบนิ้วมือ โดยให้นิ้วโป้งและนิ้วชี้ประกบกัน ควรทำซ้ำ 4-12 ครั้ง การทำท่าแบ หงิก กำ จีบ ควรออกแรงเกร็งให้รู้สึกตึง ทั้งที่นิ้วมือและแขน เพื่อให้กล้ามเนื้อได้ทำงาน เล่นคนเดียวอาจไม่สนุก ชวนเพื่อนๆมาร่วมสนุกกันหลายๆคนดีกว่าค่ะ ผู้เล่นเป็นวงกลม หันหน้าเข้าหาวงกลม ทุกคนทำตามผู้นำ โดยต้องทำให้ตรงกับผู้นำพูด ให้พูดเร็วขึ้น และเล่นมือพร้อมกันด้วย จะช่วยทำให้สนุกสนานยิ่งขึ้น หรือเพิ่มความยากขึ้น เพื่อกระตุ้นการทำงานของสมอง โดยให้ทำกิริยาตรงกันข้ามกับที่ผู้นำสั่ง หลังจากที่ได้ฝึกทำกิจกรรมนันทนาการที่บริหารกล้ามเนื้อมัดเล็กทั้ง 7 ท่าแล้วนั้น ต่อไปเราจะมาฝึกกิจกรรมนันทนาการด้วยการบริหารกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ประกอบด้วยกล้ามเนื้อบริเวณแขนและไหล่ ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่สำคัญในการใช้ชีวิตประจำวัน อาทิ ถือหิ้วของ หวีผม ใส่เสื้อผ้า การหยิบจับสิ่งของ การเก็บกวาดบ้าน การทำอาหาร จึงควรได้รับการกระตุ้นให้ทำงานอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งจะสามารถใช้งานส่วนนั้นได้อย่างคล่องแคล่ว และสะดวกยิ่งขึ้น กิจกรรมบริหารกล้ามเนื้อมัดใหญ่ประกอบด้วย 5 ท่า ได้แก่ ท่าบริหารแขน ท่าที่ 1 หมุนแขน ท่าที่ 2 กาง หุบแขน ท่าบริหารไหล่ ท่าที่ 1 ยกศอก ท่าที่ 2 หมุนไหล่ ท่าที่ 3 หุบอ้าศอก ท่าบริหารแขน เพื่อยืดเหยียดกล้ามเนื้อแขนให้มีความยืดหยุ่นและแข็งแรง ท่าที่ 1 หมุนแขน วิธีการผู้เล่นยืนหรือนั่งลงบนเก้าอี้ ยกแขนสองข้างขึ้นมาให้สูงในระดับไหล่ หันฝ่ามือเข้าหากัน โดยให้ฝ่ามือห่างกันเท่ากับช่วงไหล่ แล้วยืดแขนและศอกให้ชี้ตรงไปด้านหน้า จากนั้นค่อยๆหมุนแขนและฝ่ามือออกไปด้านนอก จากนั้นก็ค่อยๆหมุนแขนเข้ามาด้านใน ในการบิดให้จินตนาการว่าแขนเป็นไขน็อต ควรทำซ้ำ 4-12 ครั้ง ควรออกแรงเกร็งเพื่อให้เกิดความรู้สึกตึงทั้งท่อนแขน ทำให้กล้ามเนื้อได้ทำงาน การเล่นหมุนแขนคนเดียวอาจไม่สนุก เรามาทำกิจกรรมเป็นคู่ดีกว่านะคะ โดยให้ผู้เล่นจับคู่กันแล้วจับมือ โดยสลับข้างกัน แขนจะอยู่ในลักษณะไขว้กัน จากนั้นให้หมุนแขนไปด้านนอกและด้านในแบบไขน็อต เมื่อเริ่มชินแล้วให้เพิ่มความเร็วขึ้น หากมากกว่า2คนให้ยืนเป็นวงกลมหันหน้าเข้าวง ให้แต่ละคนกางแขนออก จับมือกับเพื่อนที่อยู่ทั้งสองข้าง จากนั้นก็ให้หัวแถวหมุนแขน เรียงจากหัวแถวไปหาปลายแถว ท่าที่2 กางหุบแขน เริ่มต้นจากผู้เล่นยืนหรือนั่งลงบนเก้าอี้ แขนแนบชิดลำตัว งอข้อศอกขึ้นมาทำมุมฉากกับต้นแขน จากนั้นค่อยๆเคลื่อนแขนไปเกือบถึงข้างลำตัว โดยให้ต้นแขนและศอกแนบชิดที่ข้างลำตัว แล้วค่อยๆเคลื่อนฝ่ามือทั้งสองข้างเข้ามาประกบกันในระดับอก ควรทำซ้ำ 4-12 ครั้ง การทำท่านี้ควรออกแรงเกร็งกล้ามเนื้อให้มีความรู้สึกทั้งแขน เรามาร่วมสนุกกันเป็นกลุ่มเพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์กันดีกว่านะคะ โดยผู้เล่นวางแขนในลักษณะกางหุบแขนข้างต้น ให้รับลูกบอลด้วยมือขวา แล้วเปลี่ยนเป็นมือซ้าย จากนั้นส่งต่อให้เพื่อน เพื่อนที่รอลูกบอลก็ให้ปรบมือให้จังหวะ เพื่อสร้างบรรยากาศสนุกสนาน ทีมที่รับส่งลูกบอลได้จนถึงคนสุดท้าย โดยลูกบอลไม่ตกพื้น และใช้เวลาน้อยที่สุดเป็นฝ่ายชนะ ท่าบริหารไหล่ เพื่อช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อไหล่ให้มีความแข็งแรง และสามารถใช้งานได้อย่างคล่องแคล่ว ท่าที่ 1 ยกศอก ผู้เล่นยืนหรือนั่งลงบนเก้าอี้ ให้แขนทั้งสองข้างแนบชิดลำตัว ยกมือขึ้นให้แตะที่หัวไหล่ โดยให้ต้นแขนแนบชิดลำตัว จากนั้นค่อยๆยกศอกขึ้นมาให้ขนานพื้น จากนั้นค่อยๆยกศอกให้สูงเท่าที่จะทำได้ แล้วค่อยๆลดลงจนแนบลำตัว ควรทำซ้ำ 5-12 ครั้ง ท่านี้ควรออกแรงเกร็งกล้ามเนื้อหัวไหล่ให้มีความรู้สึก ทำให้กล้ามเนื้อได้ทำงาน เรามาร่วมสนุกกันหลายๆคนดีกว่าค่ะ โดยให้ผู้เล่นทุกคนยกศอกขึ้นลงตามผู้นำ โดยผู้นำจะยกศอกขึ้นและยกศอกลง ทุกคนทำตามผู้นำ โดยต้องทำให้ตรงกับผู้นำ การเพิ่มความเร็วขึ้นจะช่วยทำให้สนุกสนานยิ่งขึ้น ท่าที่2 หมุนไหล่ ผู้เล่นยืนหรือนั่งลงบนเก้าอี้ แขนแนบข้างลำตัว จากนั้นยกศอกขึ้นมาให้ขนานกับพื้น มือแตะที่หัวไหล่ จากนั้นค่อยหมุนศอกออกจากด้านหน้าไปด้านไหล่ ให้เป็นรูปวงกลม หมุนให้ไวขึ้น แล้วค่อยหมุนศอกจากด้านหลังไปด้านหน้า ให้เป็นรูปวงกลม หมุนให้ไวขึ้น แต่ละท่าให้ทำซ้ำ 3-5 ครั้ง ท่านี้ควรออกแรงเกร็งกล้ามเนื้อหัวไหล่ เช่นเดียวกับท่ายกศอก การเล่นท่าหมุนไหล่คนเดียวอาจไม่สนุก เรามาทำกิจกรรมเป็นคู่ดีกว่านะคะ โดยให้ผู้เล่นทุกคน หมุนไหล่เป็นรูปวงกลมตามผู้นำ โดยผู้นำจะหมุนไหล่ไปมา ทั้งจากด้านหลังมาด้านหน้า และจากด้านหน้ามาด้านหลัง ทุกคนทำตามผู้นำ โดยต้องทำให้ตรงกับผู้นำ การเพิ่มความเร็วขึ้นจะช่วยทำให้สนุกสนานยิ่งขึ้น ท่าที่ 3 หุบ อ้า ศอก เริ่มจากผู้เล่น ยืน มือแนบข้างลำตัว ยกแขนแล้วใช้ปลายนิ้วแตะที่หู กางศอกออกให้ขนานกับพื้น แล้วหุบแขนเข้า กางออก ขณะที่กางแขนออก ให้หายใจเข้า แล้วหุบแขนเข้า ให้หายใจออก ควรทำซ้ำ 5-12 ครั้ง ท่านี้ควรออกแรงเกร็งกล้ามเนื้อหัวไหล่ เช่นเดียวกัน การเล่นท่าหุบอ้าศอกคนเดียวอาจไม่สนุก เรามาจับคู่หรือเล่นเป็นกลุ่มดีกว่านะคะ ผู้เล่นจับคู่หันหน้าเข้าหากัน โดยให้คนหนึ่งใช้ศอกหนึ่งหนีบกระดาษ แล้วส่งให้อีกคนหนึ่ง โดยไม่ให้กระดาษหล่น หากมีหลายคนให้หันหน้าเข้าหากันเป็นวงกลม แล้วหนีบกระดาษ แล้วส่งต่อให้เป็นวงกลม โดยไม่ให้หล่นลงพื้น ลำดับต่อไป ขอนำเสนอการบริหารร่างกายด้วยกิจกรรมเข้าจังหวะ ที่ผ่านมาเราได้ทำกิจกรรมนันทนาการ ซึ่งเน้นการช่วยกระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อมัดเล็กและมัดใหญ่แล้ว ต่อจากนี้เราจะนำกิจกรรมทั้งสองส่วนมาเล่นผสมผสานกันเป็นกิจกรรมเข้าจังหวะ